เงินเข้าสามกลุ่มวันพฤหัสบดีที่สิบมีนาคมหกห้านี้ กลุ่มหนึ่งเบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ ยังจ่ายในอัตราเดิม ยังไม่มีการปรับขึ้น และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใดๆ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้หกร้อยบาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เจ็ดร้อยบาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้แปดร้อยบาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท กลุ่มที่สองก็คือเบี้ยผู้พิการนะครับ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน บาท ผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย บาท และกลุ่มที่สาม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบในครอบครัวรายได้น้อย ได้ หกร้อย บาทต่อเด็ก หนึ่ง คนนะครับ ถ้าเด็กที่เคยได้รับแล้วนะครับ ถ้าเกิดอายุเกิน หก ขวบเต็มไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็